สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ขันข่าวเช้าตรู่เสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้เราพบกันเช้าวันเสาร์ที่ 7 กันยายน 2567 นะครับอยู่กับผมแคนอติรุธครับ
และแอนกมลวรรณค่ะ
ติดตามกันได้ทางช่อง 3 กด 33 นะครับและตอนนี้ทางออนไลน์ออนเรียบร้อยแล้วนะครับ3 plus New ครับ Facebook YouTube TikTok ยังไงก็ทักทายกันมาได้ฝากแชร์กันด้วยคุณผู้ชมครับพูดถึงพิพิธภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับตอนนี้ก็กำลังเดินหน้าที่จะเผยแพร่หลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ไปในศูนย์การเรียนรู้ทั่วประเทศพยายามจะทำให้ได้นะครับเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ถึงพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 พาไปดูหลากหลายพื้นที่นะครับทางโฆษกสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับคุณสำเภางามเชยเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้พิพิธภัณฑ์การเกษตรมีเป้าหมายที่จะขยายเครือข่ายไปในชุมชนให้มากขึ้นพาไปดูหลากหลายที่นะครับอย่างเช่นที่ไร่อุดมฝนนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทของคุณสายชนครับก็นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับแปลงนาให้เป็นแปลงหม่อนสร้างผลผลิตลูกหม่อนแล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมัลเบอรี่พร้อมดื่มมีไซเดอร์มัลเบอรี่ชาใบหม่อนแล้วก็แยมมัลเบอรี่นะครับลูกแบบนี้น่าจะเคยเด็ดกินกัน
ค่ะ
นี่แค่ชอบกินอร่อย
เนาะ
นี่นะฮะไปกันต่อที่จ่าเอกสมบัติครับอันนี้อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและพลังงานชุมชนที่หันคาจังหวัดชัยนาทเหมือนกันพัฒนานวัตกรรมผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์ครับลดต้นทุนทางการเกษตรได้ด้วยนะครับส่วนอีกหนึ่งที่เนี่ยก็คือที่อุทัยธานีนะครับเป็นกลุ่มอนุรักษ์พันธุกรรมบ้านไร่หรือว่า
อืม
เขาเนี่ยช่วยกันสร้างตลาด ชาวไร่ ซึ่งเป็นต้นแบบจากเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในตลาดแห่งนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมีพื้นที่ของคนที่เพาะปลูกนะครับชาวไร่ชาวสวนเนี่ยนำผลิตผลเนี่ยเอามาจำหน่ายกันแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันซึ่งทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของศูนย์การเรียนรู้ที่ต่อยอดไปจากพิพิธภัณฑ์การเกษตรและก็ถือว่าเป็นฮับแห่งการเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของภาคกลางด้วยก็ต้องการจะให้สิ่งแบบนี้กระจายไปทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ